คุณทุกคนเลยที่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เมตตาน้องโอปอมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้น้องโอปอมีวันนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่บอลลูนทำไมหล่อจังครับ เอ้า นั่น
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คิดถึงไงคิดถึง
ยายบอลลูนเรากินจนอิ่มอีบอลลูนแมนอีบอลลูนกินจนอิ่ม
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณเยลลี่มันลายด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
น่ารักจังเลยคุณเยลลี่คุณเยลลี่ไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ
อร่อยนะพี่โบเอาดี
ชอบดูหนังสั้นที่พี่บอมเล่นเป็นกระเทย
มันเป็นเหมือนว่า
เจ้าว่ามันคือผู้หมีบ่
กินไหนก็กินได้
เออคืออีผู้หมีอีหลีเนาะ
มันรสชาติ
อีผู้หมีตอนมันใหญ่เนาะ
มันแรงเกินไป
โอ้ยบักต้อง
ป้าบักตองใหญ่แห้งอีบอลลูน
ปั๊บ
อ่า
ว่ามันหม่
แต่ว่าบางคนก็แบบชอบกาแฟดำก็จะ
อันนี้พี่หาแป๊กเหรอคะเดี๋ยวหนูเอาให้นี่ค่ะ
ไม่รวมๆไม่ใช่กาแฟลดน้ำหนักนะไม่ใช่กาแฟ
อืม
ลดน้ำหนักอะไร ของเราเป็นธรรมดา
ำ FC พี่จอสองขอบคุณครับคุณเยลลี่มาไลน์
เป็นรสชาติแบบ
พี่คะนี่ค่ะ
ไปติดตามช่องผมเร็ว
แค่มาอยากกินได้เลยนะทุกคน
ไปติดตามช่องผมเร็ว
มันรสชาติไม่เข้ม
อันนี้ช่องโอโอ
นี่นะคะพี่ไป
มากอ่ะ มันนมนมหอมอ่ะ
ขอบคุณครับไปติดตามช่องผม
พี่บอลลูนดูเหงาจัง
พิมพ์ว่ายุ้ยชินวัตรเร็ว
ชอบดูทุกคนเลย
ไปติดตาม
มาใคร
มาคนเดียวครับ เพื่อนนั่นเพื่อน
ไอ้มีน้ำเปล่าอยู่ด้วยค่ะเอาน้ำเปล่าบ่
อ๋อตอบแล้ว
ได้ผมเปิดเลย
เอาไฟดับซ้ำ
บอแมนวันหยุดเพื่อนบอก
ท่านบอกว่าเพิ่งอยู่วันเสาร์
อ๋อมันอยู่วันอาทิตย์เขา
อ๋อบ่ดับค่ะบ่ดับ
เตรียมพิมพ์ทุกคนเตรียมพิมพ์ จับกล้องยังไงอะ
เหมาะสำหรับคนหัดกินกาแฟนะเนี่ย เพื่อสุขภาพด้วยแถมแบบ มันเป็นนมนมอร่อยอร่อยอ่ะ
น้ำไม่ตู้เย็น
กินครับกิน
เอาได้เลย แหม่โอ้บ่ต้องเกรงใจเลยค่ะ
ไป
มันที่อาจารย์มีแค่หลัง
ไป
ยังมีแต่โครงใช่ไหมยังไม่มีหลังคาใช่ไหมคะ
ครับผมหลังคามันผิด
เสร็จแล้วกดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วกดหนึ่ง
คือไม่ใส่ข้างหน้าแล้วแม่เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวตรงเบื้องมัน
พิมพ์อะไร
ยักษ์สาขาต่อถ้าผมอยาก ความยักษ์น่าจะมีกี่ถนนหรอก
พิมพ์บ่เป็นเนี่ย
ความยักษ์
พี่บอลลูนสวยเหมือนอ้ำพัชราภามากเลยค่ะ
เดี๋ยวพิมพ์เลยพิมพ์ให้
ขอบคุณที่ว่าหนูรวยเหมือนพี่ตุ๊กกี้นะคะ พี่บอลลูนอย่าพูดอย่างนี้
ถามว่าเลย
พี่บอลลูนเป็นสาวสองเหรอไม่ค่ะพี่บอลลูนเป็นหญิงแท้ค่ะ
อุ้ยทำไม
กูกะยานเนาะสู่ แม่หนูบวมยาคุม
สร้างข้างไหนเนาะ
ขอบคุณครับ
ยูเว่หล่อมาก มีผัวทำงานกึ่งเหล็กค่ะ
คุณ คุณอะไรอ่ะ คุณจุด
บ่กึ่งมานี่บอลล้วนมึงกึ่งมานี่ จากน้อยมึงสิว่ากูกึ่งเด้อ
อ๋อดีแล้วที่ว่ามือว่านผมไม่ได้เขามาเอาพอคุณดูวันเสาร์ มันอยู่วันอาทิตย์ ไม่ได้โทษเบอร์บอกผมก็บ่รู้จักเสื้อทาง
จะมีหนังใหม่ไหมคะ
ว่า
พี่ๆอยู่จังหวัดอะไรกันคะ
มาโอนคืนเลย
โอ้ก่อน หรือพี่โบ
ใหญ่
ของขวัญไม่ว่าจะเป็น gift shop อะไรที่โอนมาให้น้องโอปอลนะคะ
เหรียญ
ขอบคุณมากค่ะ พี่ภูมิคือใครคะ น้องภูมิไงคะ
พี่เว่บะหมี่ชามยักษ์สามขาท่าขอนยางมันอยู่ตรงไหน
อร่อย ใช่ครับ
เว่ได้ยินไหมยูเว่ได้ยินไหมบอม
อะไรนะครับ
บอมถามมา
บะหมี่ชามยักษ์สามขามันอยู่ตรงไหนอะท่าขอนยาง
นี่ไงอยู่ตรงเนี้ยขาที่สามอยู่
ไว้
อันน้อยๆ
ว้า
เอาไปตามมาทำชุด เอาไปตามมาทำชุดอะไรแซ่บขาระหว่าง ทำกับยายบลูน นาน
พี่นะครับพอเมื่อกี้พี่ท่านพี่กำลังทำพลังขึ้นเสียง อยู่
มี่เป็นสาวสองค่ะที่MV พี่จินตลาไงที่เบะปากดีๆนะแม่กระเทยหน่อยนะแม่สาว
จริงๆภูมิโตแล้วนะครับ เนี่ย
ใช่ตอนนี้ภูมิโตแล้วนี่นี่
โตแล้ว
หน้าเหมือน น้องบอม
โอ้ยกินไปแต่แซ่บจะเนาะครับเนี่ยโอ้ย
บอลลูนอันนี้ถามจริงๆนะบอลลูนกับบอมนี่คบกันใช่ไหม ได้ยินไหมเนี่ย เลิกกันแล้วด้วย สงสารน้องบอมเนาะ
ก็บอกว่าให้เก็บเป็นความลับจะพูดทำไม
สงสารน้องบอมเนาะคงจะอกหักหน้าดู ดูสิร้องไห้แล้วอะบอมอะ เพราะอะไร ไม่ใช่ เพราะว่าบอลลูนโดนจับอะไรนะที่ล่าสุดที่ลพบุรีอะที่โดนจับไปขังแล้วแหกกรงออกมาเองอะ ที่ลพบุรีอะ
อันนั้นลิงหรือเปล่า ข่าวแฉวันนี้ฮ่าฮ่า
บอลลูนกับบอมเป็นแฟนกันแต่ว่าเขาไม่เปิดตัวค่ะทุกคนมันเปิดตัวไม่ได้จริงๆเพราะว่าผู้ชายเขาจะเสียหาย
ความลับ
เอาเพราะมันไม่ยิ่งเสียหายบอก <laughs> เพราะว่าผู้ชายเขาจะเสียหาย พี่โอปอปอบพี่บอมแทนหน่อยหยอกหยอกหยอก พี่ที่จริงอ่ะตอนที่บอลลูนกับบอมเขาคบกันพี่แอบไปเป็นมือที่สามเขานะคะแต่ว่าพี่ไม่บอกใคร
ท่านพี่กำลังทำพิธีอยู่เหรอครับพี่โอปอ
อะไรนะคะ
ท่านพี่กำลังทำพิธีอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
กาแฟอร่อยไหมครับ อร่อย
อีปอบมึง ล่าสุดพี่โบดิวงานแล้วจ้ะมึงดูด้วย ล่าสุดพี่โบดิวงานแล้วจ้ะ
อยู่เลยวงเวียนติดกับโลตัส
น้องหญิงโอปอมานะพี่คนมาน้องหญิงโอปอ พี่
อ๋อโอเค
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะรสชาติยังไงคะกาแฟค่ะบอกน้องหน่อย
อ๋อโอเคครับ
ไม่บอมเป็นคนกินไง บอมก็ต้องบอกรสชาติไง อ๋อ
รสชาติอาจจะมีปรับเปลี่ยน
ใช่ไหมอ่ะตอนนี้เป็นตัว tester เหรอ
เราคุยกับน้องก็ได้บอมจะเข้ามาออฟฟิศไหมหรือว่า บอมน่าจะกลับเอา
อย่าเอามาส่งมาให้ฉัน test นะเพราะฉัน test ไม่ได้ฉันกินแล้วฉันจะไม่หลับ
ว่าเขาอยู่ในมอ เสียดายจังเลยว่าจะ
ว้าสิ4 โมง5 โมงเหรอฉันไม่ได้ให้ได้อาบน้ำเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมไปอุดหนุนครับ เราก็ให้น้องมาแล้วก็เข้ามาเลย
อะไรอ่ะ เขาจะอุดหนุนอะไรกันอ่ะเธอ
FC สั่งเสื้ออะแล้วให้น้องบอมไปส่งเพราะว่าชอบน้องบอม
น้องบอมอยาก
อุ๊ยถ้าอย่างนั้นฉันอุดหนุนเสื้อแล้วก็ให้นักแสดงมาส่งฉันได้สิอย่างนั้นน่ะ
ได้10ตัวขึ้นส่งฟรี
ฉันสั่ง20 ตัวจ้ะ
อ่ะกดเลยตอนนี้บอก
เออ กลัวไฟช็อตมากเลย
ใช่อยู่แกบอกว่าอยู่ข้างข้างโลตัสเลย
อืม
ก็คือโลตัสตรงนั้นแหละตรงที่มันติดกับเซเว่นเลย
เอ้าแบตเตอรี่ก็มาติด ติดแล้วติดไปเอาก็มาติด โอ้เปิดผิด
ป้ายายโอปอน้องหญิงอาบน้ำก่อนจ้า
โอเคค่ะน้องหญิงอาบน้ำนะคะชำระร่างกายล้างให้หอมๆนะคะ
ไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไปส่งเสื้อให้ FC ก่อนเด้อผู้ใดมามาสั่งซื้อเลยเด้อนี่
เสื้อตัวเท่าไหร่ เสื้อตัวเท่าไหร่มีคนถาม
350 บาท
ว่าได้มีตะกร้าตัวพี่
เนี่ยปล่อยได้เห็นเนี่ย
น้องบอมหอมแก้มหน่อยก่อนไปน่ะ
น้องบอมเขาเป็นพนักงานขายเสื้อตอนนี้ใครอยากสั่งเสื้อเดี๋ยวให้น้องบอมไปส่งนะครับ
ไรเดอร์สิ
ว่า อะไร <laughs> ทำไมบอลลูนรู้ดีทุกอย่างอะ
ใครอยากให้ยูเว่ไปส่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ยูเว่ไปส่งให้
เอาเลิศ
ใช่ อยู่ต่างจังหวัดก็รับส่งนะครับ
ใช่ ค่าเสื้อ350แต่ว่าค่าน้ำมันกับค่าคนไปส่ง
ไม่เอา กี่น้ำโอ้กี่ตัวคะ
อ้าวบอลลูนค้างค่าสวยมาก
น้องบอลลูนเป็นไรอะ
แคปพวกเราแคปหนึ่งสองสาม
การค่ะ